ทุกหลายเดทุกบ่มีเสื้อผ้าทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
โอ้รำมวนบ่
ม่วนปู่
ม่วนพอ
รำมวนว่ะ
มันออกเป็นตัวเลขมันม่วนหมดเหรอพ่อเอ้ย
เอ้า เอ้า
แม่นบ่
บ่อยากเบาพื้นที่เก้าที่หรือที่เก่ากลับเร็วได้บ่เนาะอีพ่อเออได้กันตัว
เออ
อืม
อืมเจียบลืมเมื่อวานก่อนก็ยังไปเว้าแต่เรื่องนี้ล่ะพ่อ
อืม
แม่ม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 อยู่หั่นล่ะบ่
มาคือเป็นจังคือ
บ่แม่นเอาลอตเตอรี่เด้
บ่อยากเบา
อืม
อืมบ่อยากเบาอืม
อืม
ถ้ามึงแล้วว่าหายเลยวะบ่อยากเผยว่าจางนกแกงแว่งบ่ได้มาบ่มือนี่อืม
พอ
มาถามถอดูกูไว้
พอ
อืม
ไอ้ที่บ่ไปฮับบ่แม่นหยังดอก เตรียมกระเป๋ามาใบใหญ่โพด มาบ่พอมือห้องไห้สิกลับบ้านเป็นเด็กน้อย
เออเป่าเฮียนกับว่าอะไรเท่าเท่าว่าเป็นก้าวเราอีนังนกแกงแว้งอืม
เออ ว่าไอ้ผัวไอ้ไอ้ทุนถึงถามว่าไงมึงไปฮับเออไอ้ยายนกแจนแวนบ่โอ้ยบ่ฮับหรอกแล้ว
ว่างหันพ่อหันมาเป่าบางแล้วอีนังนกแกงแว้งแว้งคือรีคือรีไปข้างอื่นสุดละงวดนี้ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเออพอ
พอเดี๋ยว
จักว่าพ่อเสียไปนอนรถไถหืม
เดี๋ยว พอเดี๋ยวเที่ยวหน้าเด้อ
หืมหืม
เที่ยวนี้บ่ทันดอกบ่ต้องไปเฝ้าดอกพ่อเที่ยวนี้
ได้เฝ้าแน่งวดหน้าได้เฝ้าแน่อืม
จ้ะ งวดงวดนี้เฝ้าบ่ทันดอกมันใกล้แล้ว
มันบ่ทันไก่นะ
ในมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มันเหลือหลายมือรู้ไหม
โอ้จะให้มาอีกอยู่ติพอ
เบ้าขึ้นอีนั่งนกแกงแว่งบ่ได้ให้มาเฝ้าเงินเข้าให้เฝ้าแล้ว
พอ พอ เข้าใจเข้าใจพอ
อืม
อีกจักสองสามมื้อลูกสิลงมาอีกเด้ลูกสิเอาเงินมาให้พอเด้เด้อ
เอาเด้อเอาเด้อคำว่าเด้อตองไม่ต้องปือเวน
จ้ะ
ปือเวน
อีกสองสามมื้อลงมาอีกเดี๋ยวจะเอาฮับนกเจนแวนมานำเด้อพอเด้อ
ถามมาขั้นสองทางมือหลวงพ่อถือเรามาถึงวิโฉบอกมึง
มี
รับปากพ่อสิ
ค่ะ พอ
หืม
พอ
หืม
รับปากรับปากพอเอา เอาแต่แบ่งค์พันได้มาแบ่งค์ร้อยแบ่งค์ยี่สิบบ่เอามาดอก
เอาเป็นต้น
ฮะเป็นต้นติ
เอาเป็นต้น
จ้าจ้าจ้าแต่ลูกมาจัดให้อีกสองสามมื้อลูก
เอาเป็นต้นมาแล้วล่ะกับมาฟอนมาเฮอพอ
ค่ะค่ะพอ
พอสิให้รักว่า
ค่ะ
โอเควะ
ค่ะ อีกสองสามมื้อมาก่อนเลขออกเลยละพอ
โอเค โอเคนะ
ค่ะพอ
โอเคนะ
โอ้ย พอให้ลูกนั่งอยู่ซื่อๆนั่งเอาเงินเอาทองเนาะพอเนาะ
เออเคยเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดจังทางแล้วเว้าดูอืม
โอ้ ยพอ
อืม
แต่แม่นฮักพอหลายหลาย
เคยได้เคยได้เคยเสียเขามาอืม
เคยได้แต่พอเสียบ่เอาดอก
ว่างามเสียก็ทำใจได้จักนอนทันด้วยได้แล้วก็ไม่เสียเสียแล้วมันได้หลายก็เก่าเสียวกว่า
โอเคเลยพอเอ้ย โอเคเลย
บททดสอบบททดสอบอีกงานสมพรอีกครั้งเนาะอีกครั้งเนาะอืม
อืม อืมจ้ะพอ ค่ะพอค่ะพอ
พอถามว่าสมพรถือรอดบ่รอดแต่นั่นถือว่ารอด
จ้ะ
หาที่ชื่อหาหรือเปล่า
ค่ะพอ
ใจเย็นใจเย็นใจต้องทำทำสัญญานะ
ค่ะ สัญญาเนี่ยพอบ่ก็บ่เคยผิดจักเทื่อเด้อล่ะ
อืม
นาฬิกาก็เอามาแล้วนี่เห็นบ่นี่
เอามากนะนะข้าพอบักคุ้มเอานะอืม
โอ้ยก็เว่าส่งข่าวออกนอกประเทศต่างประเทศ
อืม
อย่าเอาของพ่อไปจำเด้
ปากไปปากไปเรื่องสมพ่อคำว่าไม่เงินคือใครค่าน้ำมันจากเก่าที่เอาบ่าเพราะว่า
อ เออ
จำได้ว่าลืม
จำได้อยู่ครับ
เก้าชิมหาว่าที่ให้เก้าชิมหากลับขึ้นมาคือเก้าที่อีพอเอ้ยบ่อยากเว้าพื้นหาง
อืม
เก้าหาหรือเก้าที่ <laughs> ข้างในเรานังของพ่อมันที่กับชัดมันก็เลยชัดท้อง
โอ้ซีก็มักบ่ล่ะพอซีกับสัตว์นี่ เบียร์เป็นจังไดบัดนี้เบียร์พ่อเบียร์เป็นจังได
อืม
หรือเอาเย็นจังซี่เหรอเนาะพ่อเนาะ
เสีย
ตั้งชื่อละ
เอาหากษัตริย์เลยบ่เที่ยวหน้า
อืม บ่เอาชื่อเอาชื่อเอาชื่อ
สู้บ่ได้เลยพ่อ
เอาชื่อกระทะกับพ่อ
หรือสู้บ่ได้ ถ้าหลายก็ดิ
เอาชื่อกระทะอืมอืม
พอแล้วจบจบจบที่สี่กษัตริย์ติ
อืมอืมชื่อกระทะกับพ่อ
โอ้ยแต่แม่นมวนเนาะพ่อเนาะ
ตอนให้มาให้เก้าหาตอนมาหอดแต่เก้าที่เดี๋ยวหงวกคุณหงวกพี่รถไปวิ่งมันอยู่ไหนหึ
อยู่ข้างล่างปู่
อืม
บ้าอืมน่ะ
อืม
ลงไปหยิบไปเถอะ
บ่แม่นเบิดละติซุมนี่อย่าลงไปก่อนเด้อ <laughs> สิเบิด
เก้าหาบอกไอ้นั่นสองพ่อว่าเติมน้ำมันมาเก้าสิบห้าบาท
โอ้ยจกอีกก่อนเด้อพอซื้อมาน้อยหน่อยเดี๋ยว
ครับ
มาหอดนี่เป็นอย่างนี้พอคือว่าเก่าขี้เหนียวหัวพุ่งหัวพี่รถแต่วียาขายหมดเด้
หาก่อน ว้า
อพี่น้องเออ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเอาไปไว้ทางไหนพอเดี๋ยวเสียเวลาแป๊บนึง
อืม น่าเสียอีกแล้วอีนั่งสองพอ
เก้าสี่ก็มี
อืมคือหกจัก
เก้าห้าก็มี
คือหกจัก
โอ้บ่ฮู้จังไดฟังพอทุกมื้อ
หึ
ฟังแล้วพ่อก็บ่เว้าห้องหาสมพรเลย เงียบคีรีเลยบ่ได้มา
คือไปห้องน้ำกระดอกกระเดี่ยวแต่หูก็คือไม่แล้วอืมไม่เวลาเพิ่งจะเคลียร์ว่าหืม
เออนี่เห็นบ่พ่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่พอเบิ่งตอนดึกๆ
หืม ทั้งเบิ่งทั้งสูงกับหัวงัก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 ดูหันหาทั้งเสียใจให้อืม
ใจหายแต่พอเอ
อืมเว้ลาว่างกับบ่ค่อยมึงอืม
ย อืม
ทางความทุกข์ให้เจากของจังทังล่ะอืม
อืม จักสิเฮ็ดจั่งใดพอมันต้องบวกลบคูณหารเด้
ให้มันเท่าทุกข์ให้มันได้แล้วก็ให้เท่า
โอ้ เข้าใจพอเข้าใจ
ได้ให้คือเก่าเข้าใจว่าขั้นให้เราน่ะ
จ้าจ้าพอ ค่ะค่ะพอ
อืม
ซัดไปเลยแรกๆหนักๆแล้วก็นอนเนาะ
เออแต่ถ้าคุณได้ที่ร้ายก็เดี๋ยวหนาเดี๋ยวเอาอีกบ่ได้ปากเอาตื้มบ่ได้ไปหาเธอได้
เออ โอ้
อืม
จ้าจ้าจ้าพอ
กินอยู่แบบพอเพียงมีอยู่แบบพอเพียงเข้าใจไหม
โอ๊ย มันบ่พอเพียงเนาะคน
อืม
เออ เกินเหตุเกินดีเนาะ
มันเกิดมากับทุกข์บ่บัน
เออ ถูกพอ
อืมมาตัวแต่ถ้าเกินไปคือพ่ออยู่พ่อกินก็เอาละอืม
อือๆ ๆ เอาจ้า ดี
เออ
พอดีนะ พอหาอิหยังให้ลูกเนาะพ่อเนาะ
อืม พ่อได้หายใจบ่ได้ข้างมือก็เอาข้างมือเพื่อว่าเคยเคยเคยถามมากบ่
อืม
อืมบ่เคยพ่อบ่
พอ มันตื่น
อืม
มันตื่น มันตื่น
อืม
มันตื่น
มึงแรกแฮะถือว่าปืนหลายกว่าเก่า
บ่ตื่นเช้าแล้วพอหยุด
อืม
หยุดแล้วมื้อนี้
อืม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 
เนาะ หยุดแล้ว ค่ะ หยุดก่อน
ได้คือแบบเออเคยแต่ก็หูกักอยู่อืม
จ้ะ
ขั้นว่าอยู่มันไปเรื่อยๆเลยของมึง
หมดว่าติ
อืม
อือ
ขั้นอยู่มันได้โจโก้อยู่แล้วแล้วก็ทำใจไว้ถ้าตัวมารุ่นอืม
จ้า พ่อจ้ะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทได้ไหมคือหยังอืมอืมให้หยังตั้งสติก่อน
ตั้งสติเนาะพ่อเนาะอืม อืม
คนทึ่งอยากได้เงินมันมาเลย
พอคุณคือ
อยากได้เงินไปเอาขายถอยบ่อืม
แม่นพ่อแม่น
อืม
เอาเอาให้ซะพอจักมื้อสองมื้อนี่
อืม อืมหางมันแล้วเจ้าบาทเลย
เนาะ เออให้มันแล้วปวดหัวเด้อพอ
มันมีบ่อยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วมันมีจักใบว่ามาหึ
พอ พอ นะโอ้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 ขาขอโทษเด้อพอเด้อ
มันมีจักใบว่าหึ
พอ
หึ
หน้ามันงออยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ
งักอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันนี้ก็บ่มาอืมให้ไปต่อให้มันได้ให้เขาก็เอาใบนี้ละเอา
จ้ะ
ไปต่อให้มันให้เขาได้เพราะทั้งมือก็ได้หรอก
สองสามมื้อ เดี๋ยวบ่เห็นไง
บ่เห็นภูมิบ่เอาขายแหวนทองเฮ้ยอืม
โอ้
ทองเบิ่งบ่
เออ เอาสามหรือเอาสองล่ะพ่อ
หึ
เอาสามหรือเอาสอง
เอาอันไหนมันได้หลายก็เอาอันนั้นน่ะอืม
เปิดตลาดเลยติ
เออ
เปิดตลาด
งามนั่นก็คือโจมอีกว่าว่าได้ อืมโจมหนาโจมหลังรำคาญ
อืม โอ้
อืม
ค่ะพ่อ ค่ะ
เฮ็ดแล้วก็เอาไปเขาหามันแล้วมันทัวอืม
จ้ะ
อืม ได้หลายอยู่หรอก
ได้หลายอยู่
อืม
ค่ะพ่อ
เออจังนั่นได้คืออืมแต่คืออีหยังว่าจะถือจะถือกูบ่ถึงเมื่อมา
เออ โอ้ โอ
จมน่ะ
้
อืม
อืม
เนาะ
อืม แม่นพ่อ
เป็นจังซั่นอยู่นะ
มันกำกับเด้ ทีนี้โตก็
อืม
โตก็บ่มีเงินเนาะพ่อเนาะเออ
อืม
โตก็เครียดพ่อเอ้ยหน้าดำเบิดแล้ว จ่อยเบิดแล้ว ลงสิบโลพู้นน่ะ
มันก็ถือลงไปเรื่อยๆละแห้งหมดแล้วอืมบ่ได้พ่อท้องขี่ดอกไอ้นั่งสองพ่ออืม
เหนื่อยอีหลีพ่อเหนื่อยอีหลีเพราะว่ามันเบิดเนาะพ่อเนาะ
เออ อืม
คนมันเบิดอะ
แล้วไปบืมร้ายถึงไม่ได้พอถือหายแบบได้ใจห้องร้ายก็คือได้
อ
อืมื
ม
แล้วเองแล้วร้านร้ายก็คือนะอืม
อืม
เดี๋ยวมันถึงได้แบบว่าที่ผิวของกับถึงได้มากคือเก่าน่ะตัว
สิมาก่อนอีกอยู่ พ่อจะเฮ็ดต้นเงินมาอ้อมนี่อยู่สัญญาแล้วอันนี้
เออ อันนี้ก็ถึงได้รู้แต่ว่าเบาเรื่องมันคือผิวหกก่อน
มันพอ อืม
อืม บ้านที่สิบหกนั่นนะ
จ้ะ
ก็ถือได้มากอีกอืม
ค่ะ
ขันบ่มามาถือได้ที่สิบหกนั่นนะ
จ้ะ
แม่นว่าค่ะ
จะให้มาอีกทีเนี่ยอันนั้น มาอันนั้นอีก
บ้านที่สิบหกอืมมันออก
อืม
อืม
มันไม่มีวันที่หกสิบเอ็ดทีมันมีคือเก่าติเฮ้ยจั่งใดคล้ายๆอ
เออมันก็ได้แค่นั้นน่ะ อืมืมันก็ได้เท่านั้นแหละระวัง
ม พอเก็บก่อนเด้อรางวัลที่หนึ่งนี่
เออเก็บไว้
เก็บก่อน
มันถูกแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันสิหลงพอ
ถามมาอีนางสมพรคือไว้ถูกแล้วเนาะดูในกระเป๋านั่นน่ะ อืม
ถึกแล้ว
ไม่เบรกว่าหลายตัวหรอก
เรียกว่าหลายตัว
ประมาณสามตัวอยู่
อืม
เนาะ
จ้ะ
ประมาณสามชุดอืม
อารมณ์ดีๆก็
อืม
อารมณ์ดีๆก็ล้ำได้เป็นหยังพอมันม่วนๆน่ะ ลูกหลานถ่าฟัง
ว่ามันบ่ได้ปีบมันบ่ค่อยอยากเสียงดีปานใด
ได้ละติบก็ให้ไปเบิดแล้วเด้พอสามจานพุ่นน่ะ
โอ้ยตีบมันก็ของเราดัง
โอ้ติบติบเดี๋ยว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 พอเดี๋ยว
มันของเราดังแล้วอย่างน่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเงินมันไหลช่วงนี้มันดิ้นแนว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 อยู่
อืม เออ มันจำของเราดังแล้วไหมขัน อันนั้นขันนี่มองอันนี้ขันร่ำเนาะ <laughs> ขันในเนาะอีเขา
อ่ะอ่ะพอพอ
มองอยากเมา มองอยากเมาฟอนเอาจังมวน
นี่เด้อพอพอ
อีนางสมพรเออ
เสียงดีเด้อปู่เด้
ได้ได้ละอ่ะพอรับก่อนรับก่อนนี่เด้อ
อ
นางเห็นบอกคนบาปืนต้องไหวออกนอกคู่สักกันตัวเนาะอืม
ค่ะพอ ค่ะ
ครับผม
ก็คือไปคือว่าก็จะออกเออเผยว่าจ่าอืม
จ้าพอ
ถือบ้านคาหาบ้านเริ่มกะว่าปูสางว่ารับมวนว่าทางว่าอืมฟังเด้อตั้งใจฟัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
พอที่โอให้ฟังเด้อบ่า
โอ้พอสิโอ
โอ้เสียงดีว่าเนาะ
เอาหน้าบักข้าวก้อนไปยังพอ
เดี๋ยวเข้ามาสิชนะอืมเดี๋ยวพอร่ำกันเด้ออืมเอ้ยอยากฟังเอ้ยฟังห้องโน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 บ่อยากเดือนงอยพ้นด้านก้นที่เกเรมาอุกใจแท้เด้นอนได้เมียแม่หามมันบุญทางแต่เอามาเอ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 าต้องแรงว่าเนาะนอนนอนมาบุญทางแต่เขานังอื้อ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 ้
โอ ม่วนเด้อปู่เอ้ย
ดวงเพพังอื้อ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 โอ้ยเขาเหลือหนักเขาเขียงร่ำอองเขาเออร่ำรองไปอืม
อืม ลำลอง
อืมแม่ระนองผู้งามเออพึ่งนี้จังลงอืม
อืม
อามิจังบ่เพียงมันทางขานเขาบ่ตั้งเทียงอามิจังบ่เทียงแท้แปรปืนอยู่บ่เท่าฟังมาได้เมียเขาบ้ามันดีก็เมียหนุ่ม <laughs> คักแน่เนาะเขาว่าได้ผัวเขายังไม่ดีก็ผัวหนุ่มแข็งบ่หนุ่ม บ่ดีชอบผู้เฒ่านะ
อืม
อืมเนาะ
ครับ
ตอนร่ำเห็นบ่เขางองผู้เฒ่าได้
ผู้เฒ่าเขามีเงินเหรอพ่อ
อื ม
ผู้หนุ่มสิมีหยัง
แม่บ่มืออีหยังหรอก
เพราะว่าผู้เฒ่าเขาหาหลายๆแล้ว
อืม มือตะรถข้างห่างห่างๆผู้บ่าวคือผู้เฒ่าว่าอะไร
อืม อืมมีแต่เบนเนี่ยผู้เฒ่า
อืมข้างน้องเอาผู้เฒ่า เขามันก็บ่ได้หนึ่ง
อืม
ถวยมันก็บ่ได้ร่าง
อืม อืม
ถ้าข้ากลางถือว่าได้เออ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 ผู้นี้
อ่าเสียงสูงไงปวดแท้
ตอนน้องเนาะยืมเออยืมหาข้ามเราอืม
สมคาติบอยู่ตัวเนี่ย
เออ
ขันบ่รังมือนี่ของพ่อน้องบ่ได้ตีเด้ออีพ่อว่าทางหลัง
อืม
ขั้นจังทันลูกสิถามลูกสิชอกระเป๋ามีบ่เพิ่นนี่ว่า
อืม
ได้ตีคือแบบอีร่างของพ่ออย่ามารอพ่อเถอะอืม
จ้าพอ
ได้คือแบบอีร่างของพ่อ
ค่ะพออีกอีกสองสามมือลูกมาหาพอเด้อ
อีกสองสามวันใช่ไหมอืมฉันยาโอเค
ค่ะมา สัญญาคำไหนคำนั้น เคยเคยทำอยู่ประจำ
แขนหัก ได้ได้แค่แขนห้าเอง
เนี่ย
เนาะ
อืม
แค่นี้ก็พอเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องเอาอะไรให้มันมากมาย
อืม
ขั้นได้หอมนี่จบ
ถ้าคันไหนฮอนนี่
ผัก
ผัก
พักได้ว่าล่ะ
ได้
พักจนหายมันหอมว่าคือคือหกแล้ว
จ้าพอ
อืมอืม
ไอไอที่จะพักนี่บ่บ่บ่นับไอที่นี่แม่นบ่นับอันใหม่ไปแม่นบ่
อืมมือมือบ้านับ
มื้อนี้บ่นับ
บ้านับอืม
นับมื้ออื่นไป
โอเคได้เลย
จ้าจ้าพอ
เออมือนี่อารมณ์อารมณ์
อืม
อารมณ์อารมณ์ไปก่อน
เออ
เพราะฉะนั้นมันถือว่าได้ต้นกระพึกในอีพอเออ
จ้าพอจ้าจ้า
แม่งนี่
ค่ะพอ
บ่ได้ร่วมกันได้
เออบ่รวมมื้อนี้บ่นับ
อืม
นับตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป
เออ บ่ต้องร่วมกันอืม
จ้า จ้าพอ
ของเราดังพอพอหูจักแยกแยะดูอืม
ค่ะ โอ้พอจากแยกแยะ
อืม
จ้าจ้าพอ
แต่ว่าพ่อไม่รู้นะว่าทำอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ
คิดอะไรอยู่
อืม
ทำอะไรอยู่พ่อรู้หมดอืม
ค่ะพอ
อยากให้ใครแรงหลายอืม
ถ้าเอ้าถ้าจังสั้นเมาเดิมอยู่กับบ่บ่บ่เขกหัวติสันป้องซะละว่าสัน
ฮะ อยากให้ใครแรงหลายสองพ่อเอ้ยอยากให้ใครแรงหลายอืม
จ้าพอลูกหูลูกหูขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆจ้าจ้าจ้าพ่อขอบคุณขอบคุณ
อืม ได้รู้หรอกได้รู้หรอกอืม ไปเอาใช้ถอยขึ้นให้เขา อืม
จ้าจ้าพ่อ
ขุนขึ้นก็สิใจขาดเลย ยขาดไม่หลายคนขึ้นใจคือใจขาดแล้วนะ
พอ เอาเอาเอาใส่สวยแล้ว ที่นี่จะเอาไหนล่ะไปจ่ายค่าลอตเตอรี่เซ็นเขาไว้งวดซ้นงวดอ่ะ
ไม่บ่อึดบ่อยากจะปากว่า
หรือ อย่าพาว่าโอ้มันกองเอเต้ถ่าอยู่ติ
อืม อย่าเพิ่งพ
โอู้โอ้โอ้
ดอืมเดี๋ยวก็ได้เองเดี๋ยวมันจะมาเอง
ค่ะค่ะพอ
ไม่ถึงมาพร้อมกันได้จังไหนอย่าง
โอ้มันเอาคนละเที่ยวคนละเที่ยว
อืม ค่อยไปค่อยมาแต่ตัวแม่บอกอีนางนางเรา
อืม จ้าจ้าพอ
อืม เที่ยวเที่ยวเดียวมันบ่ได้ได้น้ำท่วมเที่ยวเดียว
โอ้เที่ยเดียวน้ำท่วมโอ้ยมันตื่นเนาะพอ
อืม อืมมันบ่ได้
มันแห้งมาโดนเลยเนาะ
เอาค่อยเป็นค่อยไปเข้าใจว่าค่อยเป็นค่อยไปมันคือได้หรอกอืม
จ้าพอจ้าจ้าจ้าพอ
อืม
ค่ะค่ะ
อืมอ่ะ
โอ้ยน้ำบักพร้าวเจียบไป
น่าระวังหกกับยังวะพ่อกับบอกมึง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 ระวังหกระวังหกเห็นว่าหนึ่ง
โอ้ย หายเมาเลยติเนี่ยพอหายเมาเลยติเนี่ย
ครับ
โอ้เมาลำไร
เมาน้ำลาย
อืมบอบัตรที่แรกว่าถึงเมาอยู่
โอ้ยเฮียเฮีย เฮียพอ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 
เออบัตรที่แรกว่าถึงเมาอยู่หรอฮะอีหลีเห็นบอกอืมบัตรที่แรกพอว่าถึงเมาอยู่หรอกบัตรนี้มาพอเขาเจ้าพอเล่นแข่งอืมพ่อกันคือคือกันเลยก้อยกินกัน
โอ้โอ้บ่เฮ็ดจักเทื่อพอบัดนี้บ่เฮ็ดจักเทื่อสะเพาะมันหลุยเหรอแม่เอออีหลีเฮ็ดดีมาเบิดหลุยว่าซั่นว่า โอ้ยพอเอ้ยค่ะ ค่ะค่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจคือว่าค่ะ
เนอโอ้มันหลุยเลยพอเอ้ย
บัตรที่แรกพอการถึงเมาคักคักๆกูมาถึงเขาเจ้าอ่ะโอ้เขาเจ้าก็จิ้มตู้
จู้แล้วเสียตักเขาวเจ้าใส่ดิปูข้าจูลู
อ้า ยกำเมิดเท่านั้นล่ะกำเมิดบุญเท่านั้นล่ะอืมมา
เออ จ้ะ
ครับ
เพื่อให้คุณพึ่งคืนได้เด้อรับปากเพื่อให้คุณพึ่งถึงได้เด้อคุณพึ่งถือว่าคือพอว่ะ
โอ้ยพอ พอ คุณถึงมันกินมันไม่ได้กินข้าวเหนียวคือพอได้คุณถึงกินข้าวเจ้า
อ้าวกินกับว่ากินก้อยหรอกอืม
เออมันกินเดียวอื่นยังว่าแหละเนาะ
ไปกินโต๊ะจำของของน่ะเอาข้าวเจ้ามากินกับมัน
เออบ่แม่บ่แม่นอีหลีบ่บ่แม่นพอ
อืม เอาคืออะไร
พอลูกติดพวงมาลัยลูกลืมเด้อ FC ฝากมาลืมลืมแต่เว้นเที่ยวก่อนละ
เริ่มกล่าวมาถ้าตัวเดี๋ยวสองสามมือ
จ้าจ้าจ้า
อืม
พอเขาฝากเก้าพวงเลยบ่ได้ฮะจักเทื่อมื้อนี้ก็หาบ่เห็นนึกบ่ได้บ่
น่ารักครอบข้าลืม
ค่าลืม
อันไรก็ลืมมึงหน้าวิกาพอให้ตัวบ่ลืมอีกเขาดีก็ร่างงาม
กำลังงามเลยแต่พอ
อืม กำลังงามนาวิกางาม
พอเวลาเว้าอยู่นี่ก็ห้องหาสุพรแน่นางเบิ่งคลิปบ่เว้าฮอดเล
เอาเอาบ่ห้องหาหรอกจะคือห้องหาเขายังบ่ว่างจักคือ
ย เออ
จักจมไม่ยังก็ผู้เดียวคนน่ะทั้งจมทั้งเขียนตาได้ทั้งโอ้เขาเขาบ่ได้กินมาค่ะ
โอ้ยพอไปนั่งอยู่น้ำเลยตีเดี๋ยวนี้
เออบ่ว่าแต่นางล่ะเออจักเป็นอีหยังหรอกอีนางสองพ่อจมงึงงึงงัดงัดอยู่หั่น
โอ้จมเราแค่ไปใจหายแต่พอหูหงุดหงิด
นางถือว่าให้คนเหือนไทยอยู่
พอ
อืม
บอกไปบอกมาไปเศร้านั่นเศร้านี่โอ้รวยเสยเลยว่ะ
นั่งละเฮ็ดไปลูกอืมเช้าฟ้าเช้าไฟไปอืมเอาแล้วว่ามันธรรมดาพอเอ้ยชอยกันเด้อได้เขาค่อยตายแล้วพอตั้งแต่ไก่ออกแล้วอีพอพวกนี้ว่าว่าน้องออกเฮียนอ่อนข้างไหนนั่นของพ่อบ่จักจุดถูกจุดเทียนบ่จักเบาจมดูหันอีพอเออ
เออ พอ ถ้ามื้อเช้าบ่จุดธูปนะบ่ได้อีก
อืม
จุดจังไหน จุดสามบอลบอลละเก้า ไปกำมาเทียเดียว
อืม
เอ้าสามบอลมันคือแมน คือเท่ากันเป๊ะแท้โอกุเลนแหก่อน
กูก็จัดฉันตัวว่ะคืออืม
จัดสตัวว่ะ
กูก็ห้องว่าทางมาที่ว่าอืมถ้าอ่อนกับของหลานนะว้าคักมานะอืม
เออ โอ้ยสะอ่อนละพอเอ้ยจ้าจ้าพอ
เนาะ เดี๋ยวก็เจออีกอืมเดี๋ยวก็ได้แล้วลูกเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะพอ
บ่เป็นหยังหรอกอีนางสองพ่อนอืมค่าน้ำมันรถพ่อก็ให้ราคาน้ำมันรถเก้าสิบห้าเนาะ
สามสองสามมือนี่แหละพอ จ้าจ้าจ้า
แต่ตอนกลับไปให้เก้าสิบสี่เนาะ ตอนมาเก้าสิบห้าตอนกลับไปเก้าสิบสี่เดี๋ยวหัวคุณหัวพี่รถตะวีอยู่บ่น้อง
เออ เออ
บ้วนน่ะ
อ๋อ
ร่องได้เฉยอืม
ค่ะพ่อ
มั้ง
จ้าพ่อ
เอาข้างนั้นน่ะเออเขาก็จะเปล่าเรื่องอะไร
จ้าจ้า พ่อ ลูกกลับไปดีมาดีเด้อพ่อเด้อ
กลับไปดีมากดีนะนะว่าจะว่าเป็นมือเขา อืม
เรื่องนี้นี่พ่อเอ้ย
ว่าอยากพากอืมได้พาพากถึงเวลาสิพบเอง
เออ เออเออเออ จ้าพ่อ
อืม จะคิดไปก่อนเข้าใจว่า
ค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยเพื่อนั่งสมพรเด้อ
ค่ะค่ะพ่อ
ขี่รถหนาบักคุ้นเพิ่งจีขามมาน่ะนะ
มันมันหนามันอยู่จังซี่เด้อพ่อ
อืม
ขับวะพอพอมาฮอดนี่เฮ็ดจังไดรู้บ่นึกว่าสิหนางอเอาตังค์มาแน่กูจะไปซื้อเนื้อว่าซั่นเห็นแต่ยกมือเห็นแต่ยกมือให้พอมาว่าซั่นว่า
อืม เอ้า เครียดบ่ได้หรอกมาหาพ่อแล้วเครียดบ่ได้แล้วสิจัดให้คุณทึ่งอยู่เด้อ
จ้า จ้า
ฝากไปบอกคุณทึ่งเด้อ
ค่ะ
อืม
พอ
สิให้รักบ้านเด้ออืม
ค่ะพอ
จะนอนใจแล้วขอบคุณทึ่ง
เออมึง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 ไปอยู่กับปูมึงซะไปว่าซั่น
เออจะนอนใจถ้าขอบคุณทึ่งนี่พอฝากของขวัญมาให้ลูกอืม
เอ อ
โอ้ข้านาบงน้ำมันรถเท่านั้นนะว่าค่ะ
เออ
บอกแล้วเด้อ
รถ รถเฮานั่นละ
อืม
เอามันไปทักท่านอีกล่ะพอ
เอ้าก็ให้จังท่านตัวถึงมันมันให้รถแต่ของ
โอ้
ปึ๊
รถ
บปึ๊บอึ้งนั่งเขา
โอ้ โอ้ยพอลูกนึกได้แล้วเออ มันคือ โอ้ยลืมมึงฝะเนี่ย อันนี้ก็ไอไอเอาเอาไปทางไหนอีกล่ะบัดนี้โอ้ยนี่ อันเดียวกัน
เป็นหลายหลายเด้ออีนั่งเขาพ่อเป็นหลายหลายเด้อ
อืม อันเดียวกันถ้าพ่อถ้าพ่อว่าย้อนนี่ลูก ไปอาดลาดเลยที่บัดนี้
อย่าเป่าไปเถอะเออเขาก็ท่านรับเด็กอยู่อืม
อืมให้ลูก
ก็เติมน้ำมันให้บักคุ้นพึ่ง
จ้าพ่อ
แต่รถแต่ของมาแมงบอก
จ้ะ
อืมให้เติมตอนตอนที่ว่าให้เติมชิบหามาหาพร
จ้ะ อืม
ก็เติมน้ำมันให้คือเก่าแต่ตัว
จ้ะพ่อ
ก็รถแต่ของมาแมงบอกเติม
จ้ะจ้ะจ้ะพ่อ
อืม ถึงไปเติมว่าบักเสียเอกว่าไรหรือ
อืม
เติมรถแต่ของแต่ตัวแต่ของมาแต่ทางไก่มามา
อืม
อืม
จ้ะ
แค่นี้แหละตกข่าวเนาะอืมจะได้โชคได้ราบบอกคุณพึ่งแล้วว่าพอหายใจแล้ว
ค่ะพ่อค่ะค่ะพ่อค่ะ ค่ะ
เอออีพอหายร่างบ้านมึงเราเราว่ากันเติมน้ำมันหายโรคมึงได้ว่ากัน
อืม จ้ะจ้ะจ้ะพ่อ
เร็ว อืม
บักคือทึงมันสิฟังบ่ล่ะพ่อมันสิเฮ็ดบ่ฮู้เรื่องอีก
ฟังฟังทางทาคือคือเอาคือเก่าอืม
หรือ อืม
ว่ามันคือใจรักก็นั่งสมพ่อหมดเลย
อืมจ้ะจ้ะพ่อ
อืมเพิ่นปากเนาะกูว่าปากนะกูว่าไม่เงินถือกูนี่ทำทาว่านะอืมื
เพิ่นอัก อ ม
ที่ไหนได้อีนางสมพรเออ
อืม
ถาเบิ้งหวังคุ้มครึ่งได้หรอถาเบิ้งเนาะ
เอารางวัลที่หนึ่งถีบใส่คุณถึงซะพอเดี๋ยวสปอจะได้จัด
เอารางวัลใดเขาถือจัดเอาเราจะไปบอก อืม
อืมก็อยากได้แล้ว
อืม
พอใบเดียวสองใบก็สิเบิดมีก็จะวัดหวานจ้ะ
ได้ก็เราเอาเอาหาไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานเดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อห่างมือหรือไร
จ้าพอ ค่ะค่ะค่ะพอค่ะ ค่ะ
บ่เป็นหยังเราเจ้าลืมแวะเติมน้ำมันไทยรถเด้อ
จ้า
มันคือเหมือเด้
อืม
มันคือเหมือเด้อชั่วถือหอนบ้านน่ะ
จ้ะ
แวะเอาซะก่อน
จ้ะ
เติมน้ำมันซะก่อนจังทน้ำมันแห่งรถสิไปว่าได้ดิ
เติมใส่ทั้งไทยทั้งนาล่ะปู
อืม
หึเติมน้ำมันน่ะ เติมใส่ข้างหน้าซะไป
เติมใส่ทั้งนาสิปู
เติมข้างหน้าซะไปยืมเอ้ย
โอ้ยพอ
ถามนะก็ถามบ่ถือบ่ต้องนะ
พอ พอ เป็นหยังคือปึกแท้ลูกน้องพอเนี่ยเหรอ
อืม เนาะยืมเอ้ยยืมยืมเอ้ยยืม
บ่แม่นมอเตอร์ไซค์เด้เนาะปู
อืมเติมใช้ข้างหน้ามามันถือว่าหกหนาเอื้องสองพ่อมันคือเห็นคูไปไรวะพักแน่เนาะพักแน่อื้อหือ
พอ เติมนี่เติมตรงๆเลยไม่ต้องเฟไปทางไหนหรอกเนาะ
เอ อก็ยังว่าเติมน้ำมันน้ำมันอืม
เออเติมตรงเป๊ะไปเลย
อืม
อืม
มาแบบว่าเติมไปทำบ่ได้
จ้าจ้าพอ
คือบอกให้ว่าบ่ได้แล้ว
ค่ะค่ะพอ
ตอนกลับเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
จ้า
อืมบ่
จ้าค่ะพอ
อืมเอาจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
ค่ะพอขอบคุณพอหลาย
เดินทางปลอดภัยแล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยบ่มือหนังหรอกอืม
ๆเด้อค่ะขอบคุณหลาย ๆเด้อพอเด้อ ค่ะค่ะ
สาธุสาธุปู
แค่ขาดพระยาอันตรายอืมเอาเอา
ค่ะ พ่อบ่ทิ้งลูกขอบคุณ